สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Sneaker and Running Thailand นะครับ นี่เลยร้านเรา นะฮะ Sneaker and Running Thailand วันนี้เราจะมารีวิว รองเท้า ASICS นะครับ เป็นตัว sneaker นะฮะ เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ ผมก็หากันเยอะมากนะครับ วันนี้เราเลยมารีวิวให้ดูกันนะครับ เป็น ASICS รุ่น Gel Lyte นะครับ เป็นรุ่น SAMURAI นะครับ เป็นเขาเรียกอะไร Gel Lyte EVO นะฮะ แต่ว่าเขาเรียกกัน SAMURAI นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามารีวิวตัวกล่องกันเลยดีกว่าครับ ตัวกล่องก่อนนะครับนี่ฮะ ตัวนี้เรา นำเข้ามาจากอเมริกานะครับผม 129 เหรียญนะครับ 130 เหรียญนั่นแหละ นะฮะ นี่เลย นะครับ เรามาเปิดกล่องดูกันเลยดีกว่าท่านั้นวันนี้เรามารีวิวสีแดงนะครับ สีแดง เดี๋ยวเราออกจากกล่องเลยดีกว่านะครับ สีแดงเนี่ยลูกค้าหากันเยอะมากนะครับ เราก็นำเข้ามาให้ลูกค้าเลยนะฮะ นี่เลยสวยมากครับ SAMURAI สีแดงนะครับ ตัว EVO นะครับ ตัว EVO หรือตัว SAMURAI เนี่ยนะฮะ เป็นรองเท้า sneaker อีกตัวหนึ่งซึ่ง เหมือนจะเป็นกึ่งกึ่ง limited นะฮะ ตัวนี้นะครับ ซึ่งค่อนข้างผลิตจำนวนจำกัด แล้วก็หายากพอสมควรนะครับผม เรามาดูรายละเอียดรองเท้ากันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวดูข้างนี้ดีกว่า นี่ <laughs> ผมถนัดข้างนี้นะครับ ตัวรองเท้าเนี่ยนะครับ วัสดุตรงนี้จะเป็นยาง PU นะครับ แต่เราเห็นตามร่องสีดำๆเนี่ยข้างในจะเป็นผ้านะครับ จะบุผ้า นะฮะ จะบุผ้า นี่เลย นะครับ ตัว EVO นะครับผมตัว SAMURAI นั่นเอง ตัวพื้นขอบยางนะครับ จะเป็นสีเหมือนกับ สีดำสีขาวเนี่ยฮะ มันเป็นจุดๆๆนะครับผม ก็ทำให้ดูสวยไปอีกแบบนึงนี่ครับ นี่เลย ตัวนี้เป็นเจลนะครับ ตัวรองรับระบบแรงกระแทกด้วยเจลนะฮะ เดินสบายนะครับ ก็นุ่มเท้าดีนะฮะ นี่เลย ตามคุณภาพ ASICS เลยครับ ก็ เป็นรองเท้านุ่มครับผม ตัวที่หลายๆคนสงสัยกันที่ ASICS พวก Gel-Lyte เนี่ย มันจะไม่เหมือนชาวบ้านเขา <laughs> ก็คือตัวลิ้นรองเท้านะครับ เราจะเห็นรองเท้าทั่วๆไปเนี่ยก็จะเป็นลิ้นรองเท้าที่ ยื่นออกไปนะครับ ยื่นออกไปอย่างนี้นะฮะ ซึ่ง ถ้าเทียบกับรองเท้าทั่วไป เช่น รองเท้าแบดมินตันอย่างเงี้ยฮะเนี่ยก็จะเป็นลิ้นอย่างนี้ถูกไหมครับนี่เป็นลิ้นอย่างนี้นะฮะ แต่ว่าตัว Gel-Lyte เนี่ย เขาจะไม่มีลิ้นนะครับ เขาจะเป็นเหมือนผ้าบุสวยงามครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดู ตรงนี้ฮะมัน อ้าออกอย่างนี้นะครับเวลาเราใส่เนี่ย ก็จะรัดอยู่อย่างนี้นะครับผมนี่ จะมัดอยู่อย่างนี้เลยนะครับ ตัวเชือกเนี่ยเป็นเชือกแบบ เป็นแบบ วงรีนะฮะเป็นกึ่งแบนกึ่งกลมนะครับผม ก็ดูวัสดุกันนะครับผม วัสดุ ทนมากนะครับผมนี่เลย ตัวรองเท้านะครับ เป็นยาง PU นะครับ รองเท้าข้างเท้าด้านในก็เช่นเดียวกันนะครับ ข้างเท้าด้านในก็จะเป็นยาง PU เหมือนกันนี่ ตรงพื้นรองเท้านะครับตัว Evo นี่ก็จะเป็นสีแดงนะครับ เท้าสีแดง นะฮะ ตัวนี้เขาเรียกว่า SAMURAI นะครับผม SAMURAI นะฮะ นี่เลย นี่ นะครับ นุ่มมากครับนุ่มมากข้างในนุ่มมากแล้วก็ ASICS ตัวนี้ก็จะโชว์ เจลด้านหลังนะครับโชว์เจลตรงนี้ แรงกระแทกนะครับ ของผมเนี่ยมีคู่หนึ่งนะครับก็ลองใส่ดูแล้วก็นุ่มครับนุ่มสบายนะครับนุ่มสบาย ใครชอบแนว sneaker แนว Gel-Lyte ASICS นะครับ ก็สามารถ inbox กันเข้ามาได้เลยนะครับมี เกือบทุกรุ่นครับเกือบทุกรุ่นนะครับจะมีไม่กี่รุ่นที่เราไม่มีนะครับผมก็รุ่นนี้ ASICS Gel Lyte EVO นะครับรุ่นนี้ก็มีครบทุกสีนะครับมีขาว ดำนะครับขาวดำน้ำเงิน แดงนะครับแล้วก็สี ออกเทาๆหน่อยนะครับผมก็ ใครที่สนใจนะครับ ASICS Gel Lyte EVO นะฮะ SAMURAI นะครับก็ inbox กันเข้ามาที่เพจ Sneaker Running Thailand หรือ LINE กันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะฝาก ลิงก์ร้านไว้ที่ใต้คลิป YouTube เนี่ยนะฮะก็ ลิงก์กันเข้าไปแล้วก็ inbox กันเข้ามาเลยนะครับต้องการไซส์อะไรสีอะไรเราจัดให้จากอเมริกาเลยนะครับผมวันนี้ร้าน Sneaker Running Thailand ก็ขอจบการรีวิว ASICS Gel Lyte EVO SAMURAI แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ